ได้ไหมได้ไหมโอเค เก่งมากเลยเหมือน3 เดือนเลยลูก ขอเล่นหน่อย
อ้าว ไอชิเล่นน้ำด้วยไหม เหรออยากเล่นด้วยเหรอ อ่ะไปเดี๋ยววันนี้จะพาไอชิไปหาคุณหมอนะครับงั้นเรามาอาบน้ำไอชิกันดีกว่าเนาะเตรียมตัวแต่งชุดหล่อๆก่อนไปหาคุณหมอกันเนาะ เป็นยังไงบ้างก้าวไอชิพร้อมไปฉีดวัคซีนหรือยังครับผม <laughs> พร้อมหรือยังอ่ะไปงั้นไปอาบน้ำกันดีกว่า
โอเค แล้วเราก็หวีผมให้นางเป็นอันดับ
โอเค
โอป้าเสร็จแล้วครับ
ว่าเสร็จหรือยังครับผม
หมาน้อย หลับสนิทเลยหลับคาจุดปลอมเลย หลับปุ๋ยเลย หลับยาวเลยไอชีเอ้ย 7.1ครับผม วัดส่วนสูงครับวัดส่วนสูง
นะคนเก่งยืดขาให้หน่อยครับคนเก่งครับ
ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นยังงัวเงียอยู่ครับ
58ได้เสร็จแล้วครับ
วัดรอบศีรษะครับ รอบศีรษะ39เซนติเมตรครับ39เท่ากันรอบอกครับ เป็นยังไงตื่นแล้วเหรอ หมาน้อย ได้ ตื่นแล้วเหรอครับคนเก่งตื่นแล้วเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ่ายโอเวอร์ฟิตหน่อย เอามือมา
ขออนุญาตนะครับ
5 โล 6โอเคอยู่นะอันนี้อยู่ในเกณฑ์
ตอนแรกว่าน้ำหนักเกินซะแล้ว
กำลังดีค่ะแล้วก็สูงตอนนี้58โอเคอายุก็กำลังดีเหมือนกันไหวไหม
ครับ
กำลังจะหลับแต่ว่าน่าจะได้อยู่ค่ะ
กำลังดีลองเสียงดูนะคะโอเค
อ่ะไป สวัสดีคุณหมอหรือยัง
สวัสดีค่ะน้ำหนักเหมือน4 เดือนเลยลูกผมยาวมากเลยนะ บิดตัวนี้เรายังเจออยู่นะคะบิดตัวนี้เป็นเรื่องปกตินะแต่ผิวแห้งๆนิดนึง
อาบน้ำอุ่น
นิดนึงนิดนึงชี้ขยับตัวเก่งเลยลูกเนี่ย พอหมอเอาขึ้นไปเมื่อกี้ลงมาอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาขึ้นไปใหม่นะ วันนี้โอเคเนาะวันนี้เป็นความสัมพันธ์อันดีใช่ไหมเป็นความสัมพันธ์อันดีต่อกันเยี่ยม
ยังไม่งอแงเท่าไหร่ครับ
ช่วงนี้เริ่มสนใจเสียงพูดนะคะเวลาเราคุยด้วยเขาก็จะส่งเสียงตอบกลับมาบ้างก็เป็นทักษะสังคมนะเราพูดแล้วเขาพยายามอยากตอบโต้แล้วก็จ้องหน้าเราเก่งขึ้นด้วยก่อนหน้านี้จะไม่ค่อยจ้องมากเท่าไหร่ ตอนนี้เวลามีคนมาคอเคลียร์มาเล่นด้วยเขาจะจ้องหน้าเยอะขึ้น เป็นทักษะว่าโอ้มองเห็นชัดขึ้นแล้วแล้วก็เริ่มจำคนในบ้านได้แล้วใช่ไหมจำได้ยัง
ทำได้ครับ
ตอนนี้สิ่งที่อยากให้เล่นก็คือเล่นสัมผัสแล้วก็จีเนาะแล้วก็จีข้อหน่อยแล้วก็จีข้อหน่อย กระตุ้นเส้นประสาทได้แล้ว อีกอันหนึ่งก็มาจีพุงอย่างเงี้ยค่ะมาจีพุงมีเป่าพุงพูดพูดบ้างลูบสัมผัสอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องเส้นประสาทได้ดี แต่ว่าช่วงนี้สังเกตว่าเขากำมือเนาะเขาจะกำมือเป็นหลัก แล้วก็เวลาเราเอามือไปวางไว้เขาจะมี grasping ค่ะการ กำนิ้วเราอย่างนี้ก็คือปกติ วิธีเล่นกับเขาตอนนี้ก็ขยับตัว ให้ลองทำท่าว่ายน้ำหน่อย เนาะขยับขาหน่อยขยับขาจิ๊ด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 แต่เวลามีคนมาคุยมาเล่นด้วยเขาจะแสดงความตื่นตัวโดยการ ขยับแขนขาเร็วขึ้นอันนี้ก็ปกตินะอันนี้เก่งมากค่ะแล้วก็แบบเห็นว่าเริ่มยกคอแล้วเนาะใช่ไหม
ใช่ครับเริ่มคลานได้นานแล้ว
ดีมากเลยเก่งมากเก่งมาก
พยายามจับความฝึกเรื่อยๆอยู่ครับ
วันนี้ happy อยู่นะใช่ไหม ได้ยินพี่ยีราฟแล้วนะเนี่ย หันมองตามเสียงได้นะคะ อยู่ไหนนะพี่ยีราฟอยู่ไหน อยู่ทางไหน พี่ยีราฟอยู่ตรงไหนปกติ1 เดือนถึง2 เดือนก็หันกึ่งกลางลำตัวบางคนเก่งหน่อยก็มาอีกข้างหนึ่งได้นะคะอันนี้ก็ถือว่าตาม ทีนี้ก็เริ่มจ้องจ้องอาจจะเห็นของที่มีสีมากขึ้นอย่างนี้จ้องลูกบอลสีแดงแล้วนะคะสัญญาณที่บอกว่าเห็นคือเขาพยายามขยับมือว่ามันจะเอามือมาจับนี่ก็โอเคนะนี่ทำได้ เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะแหวะนมบ่อยไหมคะเนี่ย
ก็ยังแหวะอยู่แต่ว่าลดลงจากช่วงแรกอยู่ครับ
ใช่มีบ้างนะนิดนึงเนาะเพราะว่าชีน่าจะกินเยอะด้วยแหละใช่ไหมเขายัง หนึ่ง สอง สาม
เอ้ อืม
พร้อมยังพร้อมยังแต่บางคนก็อยู่ท่าคว่ำแล้วแบบไม่ได้ชอบก็มีนะคะที่ร้องก็ไม่ได้ว่าลูกเราแบบเอ๊ะพัฒนาการไม่ดีไม่ใช่เนาะมันขึ้นอยู่กับความชอบแต่นี่เขาหันมาอีกด้านได้เลยนะ
อ่า ครับ
ยกคอ
เริ่มไม่ใกล้แล้วได้ไหมได้ไหมโอเคนี่เก่งมากเลยเหมือน3 เดือนเลยลูก ยกได้นานแล้วก็มาอีกด้านหนึ่งได้น่าสนใจดีนะคะ สนใจของเล่นดี
วันนี้ไม่งอแงครับ
อันนี้ไม่งอแงอันนี้ happy ดีครับ นี่ก็อยู่ท่านั่งก็ได้ความตึงตัวดีนะคะนี่เขาก็แบบพยายามยันคอขึ้นมา คอเริ่มแข็งแล้วค่ะ นี่ดูดีมาก แต่ก็มีโคนกล้ามเนื้อดีจากเขาอยู่ท่านั่งแขนเขาไม่ได้ห้อยต่องๆนะคะตรงนี้แปลว่าเขามีโคนดีตามไปเนาะ โอเคหนักแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้ว โอ้ไม่ไหวแล้ว อย่างอื่นตอนนี้ก็นมล้วนๆไปก่อนนะคะตอนนี้เราจะมาฝึกให้เขานอนกลางคืนนานขึ้นนิดนึงวิธีก็คือพยายามอยากให้นอนช่วงเย็นเนาะ5 โมงถึงทุ่มหนึ่งถ้าเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยปลุกเขาก่อนปลุกแบบไม่ต้อง hardcore ค่ะ มีลูบหน้าลูบตาถ้ายังไม่ตื่นก็เอาผ้ามาชุบๆน้ำเช็ดหน้านิดนึงแล้วก็พาเขาไปเดินเล่นช่วงเย็นมันจะเป็นช่วงกระตุ้นพัฒนาการดีอยากให้ไปเดินเล่นหน่อยถ้ามีเวลาเช้าเช้าหรือไม่ก็เย็นๆพาเขาไปออกนอกบ้านไปดูสิ่งแวดล้อมเขาจะมองได้ไกลขึ้นด้วยเพราะว่าตอนนี้สายตาเริ่มมองเยอะขึ้นกว่าเดิมถ้าไม่ได้อยู่ในห้องแคบๆจะดีมากเนาะก็ถ้าช่วงเย็นๆไม่ได้หลับอย่างเงี้ยกลางคืนก็จะนอนได้ดีขึ้น
ค่ะ
อีกอันนึงถ้าตื่นสายบางคนเวลาตื่นของเด็กคือตี 5เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ตื่นช่วงนั้นเนาะเขานอนดึกแล้วเขาไปตื่นก็9 โมง 10 โมงเนี้ยเราอาจจะต้องปรับเวลาเขานิดนึงไปปลุกเขาสัก8 โมงไม่ควรเกินนี้เนาะ ปลุกให้เขาหัดตื่นขึ้นมาตอน8 โมงแล้วเดี๋ยวเขาจะเลื่อนเวลากลางคืนให้นอนเร็วขึ้นของเล่นช่วงนี้อยากให้เพิ่มหนังสือสักเล่มหนึ่งที่เป็นหนังสือผ้าไม่ต้องตัวหนังสือเยอะก็ได้ค่ะรูปสวยๆสีสดๆสีสดๆสีพาสเทลไม่ค่อยช่วยนะคะต้องแบบจัดๆอย่างเงี้ยค่ะสีแดงสีเขียวสีเหลืองเนี้ยหนังสือผ้าที่มันสีสดๆหน่อยให้เขามองแล้วก็เราก็เล่าเรื่องเขาฟังสั้นๆได้การที่ลูกอ่านหนังสือตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าลูกจะจำเรื่องราวได้แต่เขาจะรู้จากเสียงเรา หนังสือช่วงนี้ในวัยทารกก็คือใช้เพื่อให้มีความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับแม่แล้วก็ลูกแต่น้องก็จะมีแหละใช่ไหม
อันนี้ ยังไม่มีครับ
ไอ้ประมาณนี้ค่ะที่เป็นแบบพวกผ้า คืออยากให้มันขัดง่ายแต่ถ้ามันจะมีเป็นกระดาษก็ได้นะเป็นกระดาษแข็งๆไม่ต้องแบบว่าเป็นผ้าเป็นอะไรเงี้ยจะดีกว่าซักได้ด้วยค่ะทำความสะอาดด้วย
ค่ะมามีอยู่นี่ลูก
อันนี้ถือว่าเก่งมาก
กำลังขุดดินอยู่เห็นไหมลูกหมูขุดดินอยู่ลูกแกะก็เลยมาขอเล่นด้วย เนาะเล่นด้วยขอขุดดินด้วยได้ไหมครับลูกหมู ลูกแกะก็เลยขอลูกหมูขุดดินด้วยลูกหมูไม่ยอมให้ลูกแกะขุดดินด้วย เห็นไหมลูกแกะก็เลยงอนเลยงอนลูกหมูก็เลยเดินหาเพื่อนเล่นต่อไป จนไปเจอกับลูกเป็ดหนึ่งตัวเห็นไหมครับลูกเป็ดกำลังเล่นน้ำอยู่ในหนองน้ำเลยเห็นไหม ลูกแกะก็เลยบอกว่าเจ้าเป็ดลูกแกะขอเล่นน้ำด้วยได้ไหม ลูกเป็ดเห็นอย่างนั้นลูกเป็ดก็เลยให้ลูกแกะเล่นน้ำด้วยเห็นไหมครับ เล่นน้ำกันป๋อมแปมป๋อมแปมเลยเห็นไหม เห็นไหม ครับผมเนี่ยลูกเป็ดเห็นไหมขี่คอลูกแกะเล่นน้ำเลยเห็นไหมครับ ว่ายน้ำเล่นอยู่ในหนองน้ำเห็นไหมสนุกสนานใหญ่เลยไอชีอยากเล่นน้ำไหมครับ ไอชีเล่นน้ำด้วยไหม เหรออยากเล่นด้วยเหรอครับเอาไหมเล่นน้ำกับลูกเป็ดกับลูกแกะไหมครับ ระหว่างนั้นก็มีกบเห็นไหมกบก็มาขอเล่นด้วยเห็นไหมครับ กบก็เลยมาเล่นน้ำด้วยกับลูกเป็ดกับลูกแกะเลย เล่นน้ำป๋อมแปมป๋อมแปมเลยครับ
วันนี้2 เข็มนะคอตีบไอกรนบาดทะยักฮิปแล้วก็โปลิโอแบบฉีดนะคะแล้วก็ฉีดนิวโมคอคัสด้วยแล้วก็หยอดโรต้าไวรัส
เด็กอายุ2 เดือน มีสิ่งอะไรที่ต้องทำเพิ่มแบบ สำคัญที่ต้องทำเพิ่มจากอายุ1 เดือนบ้างครับ
ที่ต้องทำเพิ่มคือเรื่องหนังสือนิทานนั่นแหละมาเล่าเพิ่มกันได้ค่ะแล้วก็
เดินเล่น
เน้นเหมือนเดินเล่นแล้วก็เน้นเหมือนเดิมต้องคุยวัยนี้ต้องคุยเพราะเราจะรู้สึกว่าลูกมีปฏิสัมพันธ์กับเรามากขึ้น เราพูดไปเขาจะส่งเสียงกลับมายิ่งเป็นเวลาทองเลยยิ่งคุยยิ่งคุยแล้วเขาจะจำเสียงเราได้เนี่ยถ้าสังเกตว่าตอนหม่ามี้อุ้มตอนนี้มือเขาจะไม่นิ่งๆเหมือนแต่เดิมนะเขาจะมาจับ
จับเพื่อ
ด้วยบางทีหม่ำนมก็จับหน้าอกก็คือจะเป็นการสื่อสาร
เขาจะเริ่มจำใช่ไหมคะ
ใช่ เขาจะใช้ประสาทสัมผัสมือตรงนี้จะเป็นช่วงที่เน้นเรื่องความสัมพันธ์เน้นความสัมพันธ์ไม่ยากเลยแค่คุยเยอะๆค่ะแล้วก็อุ้มตลอดก่อน
การอ่านนิทานเนี่ยคือจำเป็นต้องแบบเป็นก่อนนอนไหมครับหรือว่าเวลาไหนก็ได้
ไม่ช่วงเวลาไหนก็ได้ที่เป็นเวลาพักผ่อนที่ช่วงบ่ายๆก็ได้หลังเขากินนมเสร็จบางทีเขาจะไม่ได้หลับเหมือนเดิมแต่ก่อนนะคะก็อาจจะมีช่วงเวลาแบบเป็น playtime อย่างเงี้ยค่ะมีนิทานมาเล่าให้เขาฟังนิดๆหน่อยๆ ให้ happy หน่อย
แล้ว แต่ละครั้งที่อ่านควรจะนานสักประมาณนานขนาดไหนกี่นาทีครับ
ไม่นานค่ะจริงๆแค่3 นาทีถึง5 นาทีไม่เกินนี้เพราะว่านิทานในวัยนี้เราก็อย่างที่บอกเราไม่ได้เน้นให้เขารู้เรื่องราวแต่เราจะเน้นให้เขาฟังเสียงเราก็เน้นเรื่องนิทานหน่อย ประมาณนี้
ดูสภาพก่อนฉีดไว้ก่อนดูสภาพก่อนฉีดไปแต่ดูว่าหลังฉีดจะเป็นยังไงนะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ นี่เป็นยาวิเศษของอา
ใช้ปุ๊บหยุดร้องปั๊บเลยใช่ไหม โอ้ร้องตั้งแต่ก่อนฉีดวัคซีนเลยหมาน้อย โอ้ยเดี๋ยวมีฉีดวัคซีนอันนึงแล้วก็หยอดวัคซีนอันนึงเนาะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวอาจจะหยอดวัคซีนก่อนหยอดวัคซีนก่อนเนาะ
อันนี้เป็นวัคซีนป้องกันท้องร่วงท้องเสียเนาะ อันนี้สองสามดูเลยลูกดูเอง
อะไรไหมครับหยอดวัคซีนครับ
เก่งเก่งโอ้พัก
พักก่อนพักก่อนพักก่อนครับ
พร้อมยังพร้อมยังครับ นิดนึง
มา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  มามาจับมือไว้ครับ จับมือให้ผมไหมครับ
สอง
พยาบาลตัดเข็มหน่อยเก่ง
ร้องแค่นั้นแหละร้องแค่นั้นแหละโอ้ยหมาน้อย โอ้
มามีอยู่นี่ค่ะ ไม่เจ็บเลย หายเองเลยไม่เลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ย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 
ไม่โอเลย
เอามามีคุยกับผมเยอะๆครับ โอ้ยเก่งจังเลย อีกเข็มหนึ่งนะครับ มาน้อย อ้าว โอ้ย
โอ้ มามีโอมามีโอ
เจ็บ ยิ้มใส่อย่างดี รู้ว่ามีกล้อง คนอะไร เข้าใจไหม ค่ะ โอ้ยังเลย ยังเลย เฮ้ย